ปันวันเอ้ยแก้มอ้ายปันวัน ปันวันเอ้ยแก้มหมอลำเดชานี่เป็นสีปันวัน เป็นตาบายอยู่บ่พี่ บายเลยบ่ เงินลำสิยังบ่ล่ะ หอมโลหวด ขั้นจะแม่นสู้เพิ่นผัวเพิ่นให้วันนี้ไกลๆ เดชาเอ้ย ขาดบ่แม่นของไผ ขาดแม่นของนางลำ ให้เจ้ายิ้มนำนำมาทางพี่ แม่นบ่แม่นก็ว่าเด้ละน้อ หมอลำเดชา มาเป็นตาของหน่อยของจอยที่ดี แนมเบิ่งละนาเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาอยู่เนาะ อันนั้นก็คือสิทอเข็มพุ่นละเนาะ ถือใจเพิ่นคักใหญ่อยู่บ่ บ่ใหญ่ ผู้ใดว่าของหมอลำเดชาบ่ใหญ่ขอเสียงแล้ว ฮะ อีหยังเกาะ อีหยังเกาะ คันบ่น้อยบ่ใหญ่ก็ลองเบิ่งโอ้โห
เริ่มก่อน ผู้ใดเชียร์กันบ่หันคันผู้ใดว่าของหมอลำเดซ่าบ่ใหญ่กลับเมื่อนี้ ให้ผัวบายมีสองเทื่อเด้อ
เดินก่อนไปเลยพอเฮาบาดนี้
ได้กินบ่เนาะเจ้า
<laughs>
อันนั้นก็ว่างันเจ้าจะลำก่อนนั่นก็หัน
ฮะ โอ้ข่อยว่าสิก่อนท่านในประสูติว่า
ว่า
ข่อยเจอคู่ขาข่อยละไปเลยบาดนี้ ฮะ อันไหนบอก
เอาไว้สิตัว
ว่าไงอาจารย์
เบิ่งหน้าก็ฮู้ตัวใหญ่หรือน้อย
เป็นยังไง
หน้าจังไดก็ของจังซั่นล่ะอาจารย์
หน้าสั้นๆหน้าสั้นๆ
หน้าจังซั่นก็ของมันมึงกึ่งคักๆแล้ว
โอ้ยเบิ่งมันยางพุ่นน่ะ อ๋อกันของใหญ่ต้องยางแนวนี้